I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic Dino Run วิ่งเปลี่ยนร่างไดโนเสาร์ติดอาวุธกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมหายกันไปสักพักกันเลยนะ รู้สึกยังขาดไดโนเสาร์อีก 3 สายพันธุ์ที่เรายังไม่ได้ลองเล่น เดี๋ยวเราจะมาดูวิวัฒนาการของเจ้าพวกนี้กันนะ คราวที่แล้วนี่ก็เล่นเจ้าตัวนี้ ตัวที่ 2 แล้วก็เจ้าหุยคอยาว มีเจ้าตัวนี้ใช่ไหมยังขาดเจ้าไดโนเสาร์หัวหงอน ไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม แล้วก็เจ้าสไปโนซอรัสตัวที่ 3 นี่แหละ น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์หัวหงอนกันก่อน ไข่มีลักษณะเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการรีบฟักมันออกมาเลยละกัน ไปเลยเพื่อน นี่ตอนนี้เก็บเนื้อครับผมแม่ไดโนเสาร์ <laughs> กินพืชแต่ว่าต้องมากินเนื้อนี่โขกตายครับผม นี่วิวัฒนาการ อุ๊ย-3อีก เริ่มจะเปลี่ยนสี ว้าวยังไม่เติบโตเต็มที่ครับผม มาโอ้โหย ตอนนี้ชนมันโบะโบะ finish him โอ้โห ปลิว ได้กุญแจครับผมขอ180 gem ดูสิ ได้หรือเปล่านี่180โอ้โห boss fight แม่ทำไมเป็นเจ้าไตรเซราทอปอีกแล้วนะ อุ้ยอุ้ย ตายซะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้องรอดูเจ้าตัวนี้ติดตั้งอาวุธกันก่อนนะมาแล้วค่อยปลดล็อกตัวอื่น ด่านนี้เหมือนจะชิวๆเฮ้ยเจ้าตัวเล็กแสนน่ารัก ขยายลำตัวแล้วก็อุ๊ยหลบ รอดพ้นกันอยู่พุ่งเฮ้ยบวก3บวก3นี่ขนาดกลางก็ยังโหดเหมือนกัน อุ้ย กระเด็นครับผม คราวนี้น่าจะมีการติดตั้งอาวุธนี่เป็นแบบว่ามุมมองด้านข้างครับผม โอ้โหวิวัฒนาการเฮ้ยป้อมปืนจิ้วจิ้ว แล้วก็ปืนกล โอ้โหนี่มันโคตรแบบว่าติดอาวุธสังหาร นี่ เสริมพลังไอพ่น ชนกระเด็น โอ้ย ด่านนี้หมอกเยอะ เจ้าบอสหน้าตาน่ากลัวจริงๆสำหรับในคราวนี้น่าจะได้เวลาของเจ้าไดโนเสาร์หางลูกตุ้ม 3,000 เพชรไปเลยละกันอุ้ยไข่นี่ค่อนข้างจะเท่ครับผมลุยเลยเพื่อน ตอนนี้บวก3ตัวเล็กออกมาก่อน อู้น่ารัก เฮ้ยตัวนิดเดียวอาวุธใหญ่โตไปไหน แล้วก็คอยหลบ-3กันก่อน ยิงอุ้ยสลายกำแพง อุ้ยอาวุธหาย เฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่ นี่แหละโคตรโหดโอ้โห นี่มัน แม่สายต่อสู้ครับผมเอ้ย น่าจะเอาหางลูกตุ้มนี่ฟาดให้ยับแค่ขวิดก็โหดขนาดนี้แล้วนะโอเค เปิดกุญแจให้หมดอุ้ยได้180อีกแล้วเฮ้ยคราวนี้เป็นการแบบว่าเปลี่ยนร่างครับผมนี่เป็นปลากันก่อน โอ้โหต่อไปก็เป็นเจ้าแมงมุม ต้องไต่ขึ้นด้านบน นี่แล้วก็เฮ้ยไตรเซราทอปถล่มกำแพงครับผมบับปับ แล้วก็จะให้ดีนี่เจ้ามังกร จะต้องบินข้ามขยายลำตัวโอ้โห มังกรยักษ์ชนมัน ว้าว นี่ดันนะผมคูณ6โอ้ยต่อสู้กับเจ้าบอสเป็นการใช้เจ้าอุ๊ยเฮ้ยโหดเกินทีเดียวตายมุมมองด้านข้างกันอีกแล้วนะอุ๊ย พลาดไปหนึ่ง แม่อยู่ๆไข่กระตุก โอเคอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกิดบ้าอะไรขึ้น เฮ้ยดีๆหน่อยเพื่อน อยู่ๆมันก็โยกซ้ายโยกขวาแบบว่าแม่ไปเองอุ้ยเป็นเจ้าตัวเล็กต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ทำได้ดีไม่เอ่ย อุ้ยก็มาถึงเจ้าบอสเหมือนกันโอ้โหคราวนี้มุมมองตรงๆเป็นเจ้าตัวนี้ก่อน แล้วก็เจ้ามังกร จากนั้นไดโนเสาร์แสนน่ากลัว ลุยเลยเพื่อนอุ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นการพุ่งชนที่น่ากลัวสุดๆลากมันไป โอ้ยมันสุดๆไปเลยเดี๋ยวเรามาดูมุมมองตรงๆของเจ้าตัวนี้กันบ้างไปเลยเพื่อนนี่เจ้าตัวเล็ก กว่าจะได้เห็นมุมมองตรงๆเอาละขยายตัว อุ้ยเห็นจากด้านหลัง โคตรเท่ครับผมไปบวก3ตัวยังใหญ่ เฮ้ยโอ้โหลบอีกปะโถเอ้ยนี่ติดบาซูก้า แล้วก็ยิงเฮ้ยปืนเบี้ยว เอาละโอ้โหปืนลอย สร้างปืนมาสำหรับตัวใหญ่ แม่ดันมาใส่ตัวเล็กปืนก็เลยลอยแบบนี้มาสำหรับคราวนี้ได้เวลาเห็นเจ้าสไปโนซอรัสกันบ้างครับผมวิ 4,000 เพชรพอดีจัดไป ท่าทางจะเท่ มาอุ้ยดูไข่ลุยเลยเพื่อน คราวนี้เก็บเนื้อปรับโอ้ยเจ้าตัวเล็ก นี่จึ๊บจึ๊บใหญ่ขึ้น ครีบหลังเริ่มจะเห็นชัด นั่นไงโอ้โหอุ้ยระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่สายลุย มาตัวนี้ใหญ่สุดหรือยัง น่าจะใหญ่สุดแล้วนะ กัดกัด พลังกัดแสนรุนแรงว้าเรียบร้อยเท่ดีนะเนี่ยอุ๊ยมุมมองตรงๆใช้ได้ มาคราวนี้เห็นจากด้านหลัง วิวัฒนาการครีบของมัน ดูนะ ตัวเริ่มใหญ่อุ๊ยให้เราพุ่งว้าว นี่พุ่งชน โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ยทำไมปืนมันโยก บวก3โอเคตัวใหญ่ ลุยเลยเพื่อนกัดมันงับงับงับเอ้ยปลิว สะใจเหลือเกินได้กุญแจครบแต่ไม่มีตัวให้ปลดล็อกกันแล้วติดตั้งอาวุธให้ดูกันหน่อยสิมาเจ้าตัวจิ๋ว น่ารักเหมือนเดิม โอเคสำหรับคราวนี้ปืนกล โอ้ย เจ้าตัวนี้นี่อุ๊ย แม่ชอบโดนทุบโอ้ยโอ้โหอาวุธนี่มันโยก <laughs> ตัวอื่นนี่มันอยู่นิ่งๆแม่ตัวนี้อาวุธโยกจริงๆดูสิ <laughs> คราวนี้นี่วิเจ้าคอยาว นานๆจะได้เห็น ต่อไปก็แมงมุมแล้วกัน เฮ้ยก่อนจะเปลี่ยนเป็นมังกร บินข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นเจ้ามังกรตัวยักษ์อีกแล้ว พุ่งชน ปึ๊บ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 พลัง5โอ้ยพลังเต็มเปี่ยมแต่ก็ไปไม่ถึง เฮ้ยมาถึงบอสถ้าพลังเต็มนี่ถึงบอสด้วยนี่คราวนี้เราจะได้เห็นเจ้านี่ติดตั้งอาวุธตอนที่เป็นร่างเติบโต โอเคปั๊บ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 เก็บเพชร คอยหลบอุปสรรค แล้วก็นี่เก็บเนื้อให้ครบระวังหนามนะผม ครั้งนี้เราน่าจะเติบโตขั้นสุดหรือเปล่าเอ่ยน่าจะใช่ อุ้ยไม่มีติดตั้งอาวุธน่าเสียดายงับมันงับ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  ปลิว แหมเอาละสำหรับคราวนี้โอ้โห แม่อย่างกระสวนสนุกเดี๋ยวเราก็ปึ๊บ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  ติดตั้งอาวุธกันไม่เอ่ยสำหรับด่านนี้กดปุ่มเปิดรั้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอุปสรรคเยอะ ด้านหน้าเฮ้ยให้เราเป็นตัวจิ๋วๆแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยจึ๊บจึ๊บ ตัวจิ๋วแบบนี้ก็ได้นี่สู้เก่งเหมือนกันโอ้ย สุดยอดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้ก็เรียกได้ว่า ได้เห็นแม่การต่อสู้ของเจ้าไดโนเสาร์นี่สุดมันกันเลยใช่ไหมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะไว้จะมาหาเกมสนุกๆให้ได้รับชมกันอีกสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ